ที่ดีครับ ทั้งคู่เลยนะครับทั้งแหลมสิงห์แล้วก็ศิลาเพชรถ้าเกิดไม่ออกเสมอนะคู่นี้จะมีสถิติเป็นผู้แพ้นะครับ จะหยุดความร้อนแรงซึ่งกันและกันครับ
เอาครับ ใครจะหยุดใครครับ ทั้งคู่จะเป็นผู้ให้คำตอบซึ่งกันและกันครับ ขยับเขี่ยซ้ายก่อนครับ ขวาไปครับทางด้านแหลมสิงห์ครับ ซ้ายครับทีด้านศิลาเพชรยืนเป็นมวยซ้ายเจอกับมวยขวาครับ ฉะนั้นแล้วใครออกก่อนได้เปรียบครับแม่เตะตัดล่างครับ ดอกนี้มันไม่มีเจ็บหรอกครับแต่มันเขินครับ
ครับ อายุห่างกันพอสมควรครับ สดสดใหม่ๆครับ สิบปีเต็มเลยนะ
ครับ
โอ้โหไม่น้อยครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับใส่เดี่ยวได้หมด ซ้ายของศิลาเพชรเจอขวาของแหลมสิงห์ มีถีบขวาหน้าครับทางด้านของศิลาเพชร หลากหลายครบเครื่องครับศิลาเพชร ถือว่าเป็นนักมวยที่เก่งเร็วดังเร็วนะครับ แต่ว่าช่วงที่แพ้ไปนี่แหมขึ้นชั้นเร็วไปนิดนึงครับ ตอนนี้ก็กลับมาเรียกว่า ทำเส้นทางครับไต่บันไดดังใหม่ครับ
ครับ แล้วก็เป็นเด็ก อายุคนต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่อายุน้อยครับเพิ่งจะสิบแปดเองแต่ก็รูปร่างโครงสร้างนี่โตเร็วครับ บางคนยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยังต่อยประมาณหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดอยู่เลยก็ยังมีครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มวยยุคนี้สมัยนี้นี่ปล่อยน้ำหนักมาได้ครับคู่ชกนี่เพียบครับ
ไม่ต้องไป ไปบีบกับเพาะกันแล้วครับ อ่าหวดขาไปเลยครับมั่นใจกระดูกครับทางด้านของศิลาเพชรหวดหน้าแข้งแหลมสิงห์เลย รางวัลดูเดือดเหมือนเดิมนะครับจากยาบำรุงร่างกายเกล็กคูครับคนละ ห้าพัน บาทครับขอบพระคุณด้วยนะครับยาบำรุงร่างกายเกล็กคู
จังหวะตอบโต้กันครับยังระมัดระวังตัวกันอยู่ครับ อืมเตะขวาครับ ค่อยๆขยับก้าวเข้าไปครับ ซ้ายครับเจาะล่างครับ โอ้โหนี่ครับหมัดขวาครับแม่ค่อนข้างที่จะอันตรายครับหมัดลักต่อยครับ ต้นๆนี่ หลายคนบอกว่าเป็นเขตพื้นที่ของทางด้านศิลาเพชรครับ ต้นจัดกว่าครับแต่ถ้าไปปลาย แน่นอนครับเป็นพื้นที่ของแหลมสิงห์เหมือนกันครับ มีดีกันคนละครึ่งครับอยู่ที่ว่าครึ่งไหนใครจะฉกชิงความได้เปรียบไว้ก่อนครับ
เนี่ยตัดล่างครับเน้นไปที่ช่วงล่างครับศิลาเพชร ฮุกขวาแล้วก็เตะหน้าแข้งเลยครับ โอ้โห เรียกว่าไม่น้องขู่พี่ โอ้ศิลาเพชรหัวใจดีมากครับเด็กคนนี้ครับห้าวเป้งเหลือเกิน
เด็กมันห้าวครับ เอาครับ เคาะหนึ่งสองแล้วก็หมดยกแรกครับพักกันก่อนครับ ติดตามความมันกันต่อครับ ยกที่สองครับคู่รองของรายการครับ จังหวะ ต่อยหมัดครับนี่ครับเน้นเลยครับ ทางด้านศิลาเพชรครับเคาะอ้าวโดนหมัดของแหลมสิงห์มีน้ำกระจายเหมือนกันครับ ค่อยๆโยกเข้าไปครับเจอหมัดของแหลมสิงห์ต่อยขู่มาบ้างครับ พี่ขู่น้องคืนไปบ้างครับหลังจากน้องเตะพี่ครับดีครับ ขยับเคาะมีน้ำกระจายนิดนึงดักหมัดขวาครับ ของทางด้านศิลาเพชรเตะมาซ้ายคืน ดูจังหวะจดจดจ้องจ้องครับจ้องครับ ตั้งไว้ซ้ายครับมาประสานแข้งใจตรงกันพอดีครับซ้ายกับขวา ขยับโยกไปหมัดขวาครับเอาครับเป็นแหลมสิงห์ที่เดินบ่อยบวกหมัดครับ มีมีสะดุ้งครับทางด้านศิลาเพชร
หลังจากที่ศิลาเพชรเดินอัดในยกแรกครับยกสองครับ แหลมสิงห์เริ่มปล่อยของคืนครับเพราะว่าชอบล่อชอบแลกชอบบวกอยู่แล้วโอ้ยเจอเตะขาหน้าไม่เจ็บแต่เขินอีกแล้วครับแชมเปี้ยน
อืมต้องบอกว่าหัวทิ่มลงไปเลยครับแต่ยังดีครับ ขึ้นมาใหม่ครับ ขยับต่อยขวาบวกกันครับเอาครับหนึ่งสองคืนไป ศิลาเพชรซ้ายครับแหลมสิงห์เตะเจาะยางคืนมา ขยับโดนหมัดดักเอาไว้แต่ก็ยังได้แข้งขวาครับซ้ายคืนไป เริ่มมีสะดุ้งเหมือนกันครับโดนขาของทางด้านศิลาเพชรนี่ครับเจาะเข้าไปอีกแล้วครับแหลมสิงห์โดนครับแต่คืนครับ
เตะขาหน้าแหละครับโอ้ยโดนซ้ายครับแม่ขวาครับ ซ้ายนะโดนนะครับศิลาเพชรปลิวออกมาอยู่เหลี่ยมนอกครับอุบหมัดขวาครับพยายามฮุกขวาคืนครับเอาต่อยขวาลำตัวครับมาแลกกันครับมาแลกกันครับของชอบของครอบครัวครับหมัดหนึ่งสองโดนหมัดขวาครับทางด้านของศิลาเพชรพยายามจะบวกหมัดคืนเอาซ้ายหลบได้ครับหมัดซ้ายตรงของศิลาเพชรครับ
เอาครับโอ้นี่วัดกันเลยครับกลายเป็น แม่แลกหมัดกันเฉยเลยครับคู่นี้ครับต่อยไปครับคนหนึ่งเตะสับศอกล็อกไว้ตั้งแล้วตีซ้ายแหลมสิงห์ยังไงครับต่อยขวาครับ แยบแยบคืนมาศิลาเพชรเจอบวกเจอบวกอีกแล้วครับแล้วก็มีแข้งของแหลมสิงห์ด้วย
คุ้มแล้วครับ คู่นี้ครับซื้อตั๋วเข้ามานี่คุ้มแล้วครับ เอาละครับโอ้หมัดซ้ายตรงครับศิลาเพชร โอ้โห ไม่กลัวครับ ถ้าเกิดกลัวนอนอยู่บ้านครับคือมวยไทยนี่กลัวกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับยิ่งกลัวยิ่งเจ็บครับเพราะฉะนั้นต้องสาดคืนนะเอาแข้งซ้ายของศิลาเพชรครับ โปรโมเตอร์ประกบมานี่มองว่าเหมาะสมแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของน้ำหนักเรื่องของฝีไม้ลายมือครับ เกรดมวยระดับมวยเตะพับในครับทางด้านของศิลาเพชรแล้วมองหน้าหมัดซ้ายหมัดขวาไม่ถึงดี
เอาครับแบบนี้นี่จองไว้แล้วครับในใจครับคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ครับเกรกคูขยับต่อยมาตั้งขวางขวางหน้าไว้ครับแล้วก็หมดยกก่อนครับ พัก ดูจังหวะภาพช้าครับโอ้โหแลกกันดุเดือดมากๆครับ หมัดมาหมัดคืนครับจังหวะเคาะของทางด้านแหลมสิงห์ก็ได้ลุ้นเลยครับ แต่เดินเพลินก็เจอบวกหมัดสวนเหมือนกันครับนี่ครับมีย่อเล็กน้อยครับ ไปดูกันต่อครับ ยกที่สามครับครึ่งทางครับ คู่รองของรายการครับ ต้องใช้คำนี้แล้วครับว่าจบยกไหนครับเพราะว่าแลกกันหน้าเปิดแบบนี้มีโอกาสไม่ครบยกเหลือเกินครับ เจาะยางจังหวะขวางครับขวางแล้วตีตีครับซอยครับ ทางด้านศิลาเพชร
จังหวะดีกว่านะครับขวางเมื่อสักครู่ครับศิลาเพชรแล้วก็ตีเข่าซ้ายสามทีต่อยขวาลำตัวครับแหลมสิงห์ครับเตะซ้ายครับศิลาเพชร อุ้ยหมัดหนึ่งสองครับแม่วูบวาบเหลือเกินครับจังหวะออกหมัดของแต่ละคนนะศอกไปงัดศอกคืนครับ โอ้ไม่ยอมกันครับไม่ยอมกันครับเตะซ้ายครับศิลาเพชรสาดมา
เอาครับเดินครับลุกไล่ต่อยคล่อมไปวงในล็อกไว้ครับสอดแขนคนหนึ่งตั้งกำแพงไว้ก่อนครับต่อยขวาไม่โดนครับแหลมสิงห์ ศิลาเพชรบวกมาเจอหมัดขวาขึ้นมาขยับเสียบเข่าเสียบขึ้นไปครับซ้ายครับของศิลาเพชรถีบไปก่อน
หมัดหนึ่งสองครับ มีได้มีโดนแล้วนะครับมีได้มีโดนครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังคั่วคู่ดูเดือดครับจากยาบำรุงร่างกายเก๊กคูครับ กดแขนแล้วก็ตีเข่าซ้ายครับ เนี่ยครับบางจังหวะนี่ศิลาเพชรก็ขวางอยู่ตีได้บางจังหวะก็เป็นทางด้านของ เอ่อสสตันอึ้งไปนิดนึงครับ
<laughs> แหลมสิงห์ครับ
แหลมสิงห์นะฮะ
เอาครับไปต่อครับโดนทุบครับ ศิลาเพชร ขยับโอ้แหลมสิงห์เน้นที่ลำตัวครับอย่านิ่งครับสับศอกขึ้นไปครับศิลาเพชรศอกขวาครับเดินต่อทีบขวา ขยับจะเตะยังครับเจอหมัดขวาครับโอ้โหศิลาเพชร โดนแล้วก็มีป้อแป้แต่ก็มีจังหวะบวกครับ วงในสับศอกขวา เจอทีบครับแหลมสิงห์ยังคงเดินโดนหมัดสกัด
พยายามบดไปเรื่อยนะครับแหลมสิงห์ครับหมัดขวาไม่โดน ศิลาเพชรตั้งแขนได้ครับเข่ามาคืนเข่า สายไปอีกทีหนึ่งครับแหลมสิงห์ครับ ขวางสับศอกเอาสับคืนครับมันจะไปยากอะไรโอ้ยแลกศอกกันครับมาจังหวะของใครครับเอาเตะขาครับศิลาเพชรหมัดขวาเจอศอกซ้ายของศิลาเพชรหมัดซ้ายตรงของศิลาเพชรครับใช้ความเร็วครับหมัดขวาไม่ถึงเจอฮุกขวา
โอ้โหเตะขวาครับดักไว้ครับแข้งซ้ายออกไปโยนเข่าขึ้นมาครับแหลมสิงห์วงในล็อกล็อกล็อกแล้วแทงซ้ายแทงซ้ายคืนสับศอกซ้ายสั้นศอกซ้ายคืนไปครับโอ้มาแบบไหนคืนแบบนั้นเลยครับไม่ต้องคิดมากครับ วงในงัดศอกตีเข่าคืนมาตีมาครับยัดขึ้นไปตีอีกทีครับสับศอก
เออนี่ครับต่อยขวาลำตัวแล้วก็ต่อยซ้ายบน ขวางเอาไว้ครับศิลาเพชรสับศอกขวาเจอศอกขวาโต้จากแหลมสิงห์ครับ หมัดขวาครับ เตะซ้ายครับแหลมสิงห์เตะซ้ายคืนครับศิลาเพชรเตะขาครับ เตะขาครับแหลมสิงห์ตีเข่าซ้าย
โอ้โหเอาครับวงในขวางไว้ตีตีมาสับศอกต่อยขวาเตะซ้ายขยับแทงมาตั้งไว้เสียบซ้ายครับมาพร้อมเสียงระฆัง กลับมาติดตามครับบรรยากาศสดครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ นี่ครับพี่ป๋องครับมากับเพื่อน มากับพี่ครับ
อ่าที่คนนี้ครับมากับเพื่อนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม นี่ครับเพราะว่าเพื่อนเป็นนักมวยครับ
ใช่ครับ ก็เลยพาเพื่อนมาดูมวย
อืม ครับ
อ่ะดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับในยกสามครับ มีลุ้นโอ้ยโดนหมัดซ้ายก็หงายเหมือนกันครับ บดไปเรื่อยเลยนะครับแหลมสิงห์นี่ครับโดนขวาโดนซ้ายก็มีแกว่งครับ มีได้มีโดนครับเนี่ยแทงซ้ายสวยเตะซ้ายดีครับจังหวะนี้ของศิลาเพชรแล้วก็ถีบซ้ายจิกเอาไว้ สับศอกขวาครับเจอศอกขวาเข้าเบ้าตาซ้ายครับ จะบวกซ้ายคืนแล้ววืดครับ อ่าน่าคิดครับทางด้านของศิลาเพชรนี่มีอัดฉีด ห้าหมื่น บาทครับตอนนี้
อืมเอาครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่ายกนี้เป็นอย่างไรครับ แหลมสิงห์เนี่ยอยู่ค่ายสอเดชพันธ์ก็จริงครับแต่ก่อนหน้านี้ช่วงที่ไม่มีความมั่นใจในแกเข่าอย่างเดียวเลยครับโอ้โหมาตอนนี้นี่เหมือนว่าไปเติมวิชาเติมอาวุธมาครับ ไปดูกันต่อครับเกาะในเลยครับมาถึงแยกก่อนครับแยกมา
หัวหลุดออกนอกเชือกนะครับกรรมการก็เลยต้องแยกเร็วครับ หมัดขวาครับแหลมสิงห์ครับเตะซ้ายครับตัดล่างอ่าละครับล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมาครับทีมงานก็สั่งให้ศิลาเพชรเดินบ้างนะครับ แต่ว่าแหลมสิงห์ปิดเกมเดินของศิลาเพชรด้วยการเดินเข้าหาครับ เหน็บขวาครับอาชีพเก่าอาชีพหลักครับของแหลมสิงห์เขาแหละครับเข่าพลิกพลิกพลิกเอาคืนครับนี่ พี่ทำเป็นผมก็ทำได้
แบบนี้ดีครับดีครับทันกันเหลือเกินครับตั้งไว้วงในตีขวามาขวาคืน ล็อกกดคอสับศอกซ้ายครับสั้นๆครับของแหลมสิงห์
นี่ครับทีมงานของศิลาเพชรครับ สั่งให้สาดแข้งซ้ายเอาดิโอ้โดนหมัดขวาครับโอ้โหย แม่หล่นไปเลยครับทางด้านของศิลาเพชรครับ กำลังเตะมันๆนะครับไปโดนหมัดขวาครับ อ่าละครับโดนนับแปดแล้วโอ้โห คราวนี้คราวนี้จะถอยไม่ได้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ต้องถอยก่อนครับยังเมาอยู่ครับโดนหมัดขวาอีกแล้วครับ แทงเข่าซ้ายครับแหลมสิงห์ครับ แยกออกมาครับเดินต่อ
เดินครับ ขยับต่อยขวาครับโอ้โหดูดูครับจังหวะบวกกันครับ เอาครับฟื้นหรือยังครับ ศิลาเพชรฟื้นหรือยังครับ แยกออกมาก่อนครับทีมงานสั่งให้ต่อยเหมือนกันครับทีมงานของธนศิลาเพชรครับแต่เจอแหลมสิงห์บวกครับ ขยับตีเข่าตั้งไว้ป้ายหน้าครับตีซ้ายไปก่อนครับตีซ้ายไปเรื่อยๆครับแยกครับ
นี่ทีมงาน แหลมสิงห์ครับสอเดชพันธ์ครับได้หมัดนี้ก็มั่นอกมั่นใจขึ้นเยอะครับแต่วัดศิลาเพชรนี่สิครับ จะไปมัวแลกเข่าไม่ได้แล้วนะครับต้องศอกกับหมัดเท่านั้นครับต้องได้นับขึ้นไปอย่างน้อยครับ หรือไม่ก็ต้องย้ำย้ำให้เห็นนะครับ แยบขวาไปครับคือถ้าเกิดไม่ย้ำคืนนี่อย่างน้อยก็ต้องมีสิบแปดแล้วครับคะแนนถ้าเกิดย้ำคืนให้แหลมสิงห์เมาต่อไม่ให้ได้นับคืนก็ยังมีสิบเก้าได้นะครับให้ได้ครับ
อืมเอาครับอยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนครับ ซ้ายครับพับในไปครับ ก่อนอื่นต้องหาจุดเปลี่ยนในชีวิตให้ได้ก่อนครับตอนนี้ยังเข้าไม่ถึงตัวครับแหลมสิงห์ เจอแข้งของแหลมสิงห์เข้าไปครับขยับต่อยหนึ่งสองโอ้โหวันนี้มาหลากหลายเลยครับ โอ้โดนขวาเอาเมาเหมือนกันครับเมาเหมือนกันครับสับศอกครับโอ้โหหมัดขวาของศิลาเพชร
เอา อ่าแล้วมาเร่งครับหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตขวาครับหมัดซ้ายตรงครับศิลาเพชรเอาละครับรถพระป่าจากความไม้เตะขาโอ้ยหมัดขวานี่ไม่โดนแม่โชคดีของแหลมสิงห์ครับแล้วก็กองเชียร์หมัดซ้ายหมัดขวาครับเอาละครับต่อยได้แม่นต่อยได้คมนะครับศิลาเพชรครับ
เอาครับยุ่งครับ จังหวะนี้สับศอกครับศิลาเพชรยังเมาอยู่ครับแหลมสิงห์ตัดล่างบวกขวาโดนเหมือนกันครับศิลาเพชรขยับศอกซ้ายศอกขวาแล้วก็หมดยกครับโอ้โห กลับมาติดตามครับนี่ครับโอ้โหดุเดือดเหลือเกินครับพี่ป๋องครับ
ครับกำลังถกกันเรื่อง เรื่องของพรบกีฬามวยกันอยู่เลยครับอ่ะเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยฮะเนี่ยครับดักแทงเข่าซ้ายครับศิลาเพชร
อ่า
แล้วไปโดนหมัดขวาครับแม่กำลังออกเพลินๆเลยนะครับเลยโดนหมัดขวานี่โอ้โหแต่ว่าร่างกายแกดีครับ ถือว่าไม่เสียหายเนี่ยครับแล้วมาได้คืนครับ เมาเลยนะครับเมาแอเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้เกาะทางด้านของศิลาเพชรมาก็คุกเข่าแน่นอนครับทางด้านของแหลมสิงห์ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับโอ้โห คือเป็นนักมวยที่ออกหมัดได้คมครับโลหมัดนี้นี่เกือบไปครับกำลังคุยกันเรื่องของพรบกีฬามวย
ครับ
เรื่องของหลักเกณฑ์การให้คะแนนอย่างที่เราบอกไปแหละครับว่าโดนนับนี่มันไม่ใช่แค่สิบแปดอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดคนที่โดนนับมาได้ได้อ่ามา
อืม อ่า
มาเล่นงานคู่ต่อสู้
อ่าแบบเมื่อกี้เมาเมื่อกี้
ได้คืนอ้าวก็มีโอกาสได้สิบเก้า
เออ
อ่าสามารถออกได้นะครับก็อยู่ที่วิจารณญาณของกรรมการละนะคลาสสิกไหมคำพูดนี้
อืม ครับผม คลาสสิกมาก
<laughs>
นะฮะสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่กรรมการนะครับ
ครับผม
อ่ะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยกสุดท้ายครับสามนาทีสุดท้ายครับโอ้กลายเป็นคู่ที่ดีมากๆคู่หนึ่งของวันนี้เลยครับ
และอย่าเพิ่งด่วนมีบทสรุปนะครับ มีเวลาเหลืออยู่รวมๆสามนาทีครับ หันไปมองทีมงานครับศิลาเพชร เอาละครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับต้อง ต้องเดินอัดต่อครับทางด้านของศิลาเพชรครับ ตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้ก็แยกออกมา
ยกนี้ดูรัดกุมขึ้นครับแล้วก็ เน้นเรื่องของการป้องกันตัวครับแหลมสิงห์เดินต่อครับศิลาเพชรครับ มีหมัดขวาแล้วก็เติมด้วยหมัดซ้ายแต่ดูกอดเอาไว้ครับนี่ครับรุ่นพี่ครับปิดเกมบุกเกมเดินรุ่นน้องครับ
ไปต่อครับศิลาเพชรครับ ความตั้งใจสูงอยู่แล้วครับเตะพับใน ไม่แลกแล้วนะครับ ไม่แลกแล้วนะครับไม่เอามันแล้วนะครับทางด้านของแหลมสิงห์ครับ ศิลาเพชรก็ไม่สนแล้วครับ ซ้ายครับถักถากครับ โอ้โหอ่ะ คือจะมีอีกสักภาค ก็ คนก็อยากดูฮะคู่นี้
อืม ไปครับหมัดซ้ายครับพยายามต่อยครับฮุกขวาครับ ศิลาเพชรเกี่ยวล่างครับล้มลงไปครับแหลมสิงห์ครับ อย่างที่พี่ป๋องบอกครับภาคเดียวไม่น่าพอครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับสับศอกซ้ายครับเอาครับแหลมสิงห์โดนอีกแล้วครับ ต้องรีบเข้าไปกอดครับ ขยับเดินต่อศิลาเพชร พับในเจอแข้งซ้ายแหลมสิงห์ขึ้นมาแข้งขวาครับเอาครับต้องตอบโต้บ้างครับโอ้โหไม่งั้นนี่ไปเปิดโอกาสให้ศิลาเพชรแกต่อยอยู่ข้างเดียวครับ
ก็พยายามโผล่เข้าไปก่อนนะครับอย่างน้อยก็ได้เผาเวลาครับโอ้ครับเตะไปโดนบวกหมัดขวาครับเอาตัดแม่ก็เตะพับในดีเหลือเกินครับศิลาเพชร เตะพับใน อายุน้อยครับเด็กคนนี้ครับเชื่อว่าประสบการณ์ของเขาจะทำให้เขาแกร่งขึ้นเก่งขึ้นครับ หัวใจก็ดีด้วยครับเนี่ยครับเดินเข้าหาตลอดครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ง่ายครับและคงจะไม่มีแตะมือครับสไตล์ของศิลาเพชรต้องชื่นชมทีมงาน พี โอ เค พี วี ซี ด้วยครับเอาสับศอกครับ ตีเข่าซ้ายครับ เริ่มเริ่มฝากรอยช้ำเอาไว้ครับเหลือแต่รอยแผลแล้วครับอ่าไปต่อครับเตะคนหนึ่งเตะเตะมาเตะขึ้น
โอ้นี่ถ้าสมมุติแหลมสิงห์ไม่ได้นับยังไม่รู้เลยครับว่าจะออกยังไงครับเอาครับหมัดซ้ายเริ่มเสียงเฮดังอีกครั้งหนึ่งครับขยับตัดล่างล้มลงไปครับแหลมสิงห์ เอาครับยังไงครับวิ่งครับวิ่งครับ สิบหกวินาทีสุดท้ายครับโอ้โหตัวเองล้มไปเองครับ
เออ <laughs> ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแหละครับฝุ่นตลบแล้วครับถ้าเกิดไม่ล้มเมื่อสักครู่อ่ะแต่ก็ยังเป็นไปได้หมดครับ เป็นไปได้หมดแล้วก็ หมดยกสุดท้าย
โอ้นี่ครับเสียงปรบมือครับทั้งเวทีครับโอ้ชื่นชมครับ คู่นี้ครับถือว่าต่อยกันได้สนุกดูเดือดแล้วก็ต้องกาชื่อจองไว้ก่อนเลยครับคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ครับ รวบรวมคะแนนครับ กรรมการนรินทร์ครับ มาถึงใบที่สองครับ ก่อนที่จะมาถึงใบสุดท้ายครับ ก็ชูมือไปให้ทางด้านแหลมสิงห์ ส.เดชะพันธ์ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ โอ้ดุเดือดครับคู่นี้ครับชื่นชมทั้งคู่ครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ